เชษฐ์ณภัฏ อภิพัฒนาการ CEO THE ICON คว้ารางวัล AEC Top CEO Award สองพันยี่สิบเอ็ด สร้างคนสู่ความสำเร็จฝ่าวิกฤตโควิดในการทำตลาดออนไลน์ ยังคงอยู่กันที่งานมอบรางวัล AEC Top CEO Award สองพันยี่สิบเอ็ด กันค่ะ รางวัลอันทรงคุณค่าของเหล่าบรรดาองค์กรนักธุรกิจและ ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จค่ะ จัดโดยสวนท ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีค่ะ นายกสมาคมธุรกิจอาเซียนเป็นประธานในพิธีค่ะ และอีกหนึ่ง ซี อี โอ คนเก่งที่เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ คือคุณเชษฐ์ณภัฏ อภิพัฒนาการค่ะ CEO THE ICON ค่ะ โดยเจ้าตัวเปิดเผยความรู้สึกให้ฟังค่ะว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับค่ะ โดยปัจจุบันค่ะ สร้างทีมขายออนไลน์ในการทำการตลาดออนไลน์ ให้ความรู้ตั้งแต่พื้นฐานค่ะ ขอแค่เปิดใจในการเรียนรู้ค่ะ โดยช่วงนี้ค่ะมีคอร์สช่วยชาติ เก้าสิบเก้า บาท สำหรับใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ
ครับผมก็โค้ชทอมมี่นะครับชื่อจริงก็ณรงค์ชัยกาจรีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชอุ้มมี่นะคะ สวภาวงศาค่ะ
ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นรางวัลอันทรงเกียรติเกียรติเนาะที่ เราเนี่ยครับได้รับรางวัลมาก็หลายหลายหลายรางวัลแล้วนะแต่วันนี้ครับรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับโอ้โหว่ารางวัลมันทรงเกียรติจริงๆเขาเรียกว่าเป็นผู้ผู้บริหารดีเด่นเนาะนะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าก็ได้จากการที่เรานะครับบริหารทีมนะครับในการสร้างทีมขายในโลกของการขายออนไลน์ก็จริงๆตลาดออนไลน์ตอนนี้ครับบอกเลยว่ามันไม่ใช่ทางเลือกละมันเป็นทางรอดนะครับและที่สำคัญคือปัจจุบันนี้ครับใครที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ครับก็ย่อมเสียเปรียบนะครับแล้วก็ทำธุรกิจเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันยากลำบากมากๆถ้าเราขาดความรู้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์ครับ
จริงๆแล้วไม่ยากเลยสำหรับคนรุ่นใหม่ เพราะว่าหลายคนมักจะมองว่าเป็นเป็นสิ่งที่แบบเริ่มต้นยาก แต่เราอะสามารถสอนให้ได้ตั้งแต่พื้นฐาน อย่างพื้นฐานตัวเราเนี่ยเป็นโค้ชในการสอนออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ทุกครั้งที่เราแบ่งปันมักจะมีคำถามเสมอว่าเนี่ยเริ่มต้นยังไงต้องทำแบบไหนบอกเลยนะคะว่าพื้นฐานเริ่มต้นจากการสร้างอ่ะมันไม่ได้ยากเลย เพียงแค่คุณเปิดใจเรียนรู้ เพราะว่าออนไลน์ณปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และที่สำคัญคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ณปัจจุบันมักจะผ่านออนไลน์เพราะฉะนั้นใครไม่รู้ออนไลน์เหมือนกับช้าไปอีกหลายก้าวเลย คือจากประสบการณ์ที่เราสอนนักเรียนมาต้องบอกว่านักเรียนเรามีทุกรุ่นทุกวัยเลยตั้งแต่วัยรุ่นนะคะวัยทำงานจนกระทั่งถึงวัยเกษียณเลยก็ยังมี และที่สำคัญคือวัยเกษียณที่เขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ แต่ปรากฏว่าคนรุ่นเกษียณเนี่ยแหละค่ะเป็นวัยที่ตั้งใจและเรียนรู้ได้เร็ว แล้วกลายเป็นว่าพอรู้เสร็จเขามีความสุขในการเรียนรู้ออนไลน์ด้วย
โอ้เป็นเรื่องที่บอกไว้เลยว่าควรยกย่องครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็มาจากคนที่แบบไม่มีอะไรเลยนะครับประสบปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจเนาะแต่ปรากฏว่าการปรับตัวนะครับก็เอาความรู้ใหม่ๆครับแล้วก็เอามาทำงานใหม่ๆก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆครับก็ปัจจุบันนี้จริงๆสอนคอร์สออนไลน์เนี่ยนะครับ สอนทางผ่านมือถือนะผ่านซูมครับมาแล้วเก้าสิบห้ารุ่นก็ร่วมแสนคน นะครับครับก็อย่างนี้ครับในเรื่องของคอร์สเนี่ยบอกไว้เลยว่าคอร์สที่ผมทำกันอยู่นะครับคือคอร์สออนไลน์ช่วยชาตินะครับคอร์สนี้ราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทแต่ที่สำคัญครับถ้าเรียนไม่รู้เรื่องนะ คืนตังค์ให้ด้วยก็จริงๆแล้วเนี่ยคอร์สนี้นะครับก็สอนตั้งแต่การทำความรู้จักกับ Facebook ครับปรับปรุงโปรไฟล์สูตรลับการทำโฆษณาต่างๆนะครับรวมถึงการ inbox การปิดการขายที่สำคัญครับการยิง ad ผ่านคอมพิวเตอร์และผ่านมือถือนะครับคือเอาง่ายๆว่าครบกระบวนการในการทำงานเกี่ยวกับการค้าขายกับคนที่ไม่รู้จักครับบอกไว้เลยนะครับว่าโอกาสเนี่ยมันมีอยู่รอบตัวเราเสมอครับเพียงแต่ว่าเราจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองไหมนะครับแต่ถ้าความรู้เก่าๆมันทำให้เราสำเร็จครับมันสำเร็จไปละแต่ถ้าวันนี้ต้องการความรู้ใหม่ๆครับสามารถทักเข้ามาเรียนนะครับในคอร์สออนไลน์เก้าสิบเก้าบาทช่วยชาติได้นะครับก็บอกไว้เลยว่าติดต่อเข้ามานะครับที่ ไลน์ แอดนะครับ ที โอ เอ็ม เก้าเก้า นะครับหรือเบอร์โทรครับศูนย์ หก สอง สาม สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สามที่สำคัญครับคอร์สนี้เป็นคอร์สช่วยชาติรับรองเลยครับว่าจะได้ผลลัพธ์นะครับได้ความรู้ที่ทุกท่านต้องการและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ